สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนานะคะ ซึ่งคุณครูนะคะชื่อนางสาวภรพณาสุขใสนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูที่ทำการสอนในรายวิชางานแกะสลักชั้นปวช 2นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเจอกันนะคะในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าการแกะสลักดอกข่าลายรวงข้าวนะคะ การแกะสลักดอกข่าลายรวงข้าว ซึ่งเป็นลายพื้นฐานของงานแกะสลักนะคะทีนี้วันนี้ก่อนที่จะเริ่มแกะกันนะคะ เรามาดูว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องมีในส่วนของมีดแกะสลักนะคะ ที่มีความพร้อมในการใช้งานนะคะ 2ก็คือนะคะ แครอทนะคะ วันนี้เราใช้แครอทนะคะ ในการทำดอกข่าลายรวงข้าวนะคะ ซึ่งแครอทที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เราจะเลือกส่วนหางนะคะ หรือว่าส่วนปลายมาใช้นะคะ ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มปฏิบัติกันเลยนะคะ ว่าการแกะสลักดอกข่าลายรวงข้าวมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มแรกนะคะ เมื่อเราได้แครอทมานะคะ เราก็จะต้องมีการนะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ ล้างทำความสะอาดปอกเปลือกนะคะ วันนี้คุณครูก็จะปอกแค่ท่อนปลายอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราใช้เฉพาะท่อนปลายนะคะ วันนี้เราไม่ใช้ท่อนบนนะคะ เราก็แกะนะคะ เราก็ปอกไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราปอกได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ อันนี้นะคะ เมื่อเราปอกได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็เริ่มเกลานะคะ ซึ่งนะคะ การตัดแครอทออกมาเนี่ยนะคะ ความสั้นความยาวนะคะ แล้วแต่ที่เราต้องการเลย จะสั้นก็ได้ จะยาวก็ได้ เพราะว่านี่คือธรรมชาติของดอกข่านะคะ มันมีทั้งสูงทั้งต่ำทั้งสั้นทั้งยาวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ความยาวตามขนาดต่างๆได้นะคะ แต่วันนี้ที่คุณครูเลือกใช้ประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ ดอกข่านะคะ วันนี้คุณครูจะทำดอกข่าสูงประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ เริ่มแรกเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่อนบน เราเกลาเลยค่ะนะคะ เราใช้วิธีการเกลาตรงนี้นะคะ ให้เป็นขั้วดอกนะคะ นะคะ เกลาให้เป็นขั้วดอก เราสังเกตว่ามันจะมีแกนตรงกลางใช่ไหมคะ เราก็เกลาเข้าไปนะคะ ให้มันพอได้ขนาดกับแกนตรงกลาง นะคะ ประมาณนี้นะคะ ด้านบน ด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ เกลาให้แหลมเหมือนดินสอเลยค่ะ เกลาให้แหลมเหมือนดินสอเลยค่ะ แต่ไม่ต้องให้แหลมเยอะเกินนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเผื่อเนื้อไว้สำหรับที่เราใช้แกะสลักนะคะ เวลาเกลานะคะ เราก็อย่าให้มันเป็นเหลี่ยมนะคะ ลบเหลี่ยมให้เรียบร้อย เมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสังเกตด้านบนนะคะ ที่เราเกลาเอาไว้ มันก็อาจจะเป็นเหลี่ยมอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ใช้มีดนี่แหละค่ะ ลบเหลี่ยมนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามก่อนที่เราจะขึ้นกลีบใบนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็เริ่มที่จะขึ้นกลีบใบได้เลยนะคะ เริ่มขึ้นกลีบใบได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะขึ้นกลีบใบนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราวางมีดเข้าไปนะคะ นะคะ วางมีดนะคะ จากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้าย นะคะ แล้วก็กรีดเนื้อที่อยู่ด้านล่างกลีบนี้ออก นะคะ เราจะได้กลีบที่1นะคะ เริ่มกลีบที่2ค่ะ จากซ้ายนะคะ จากซ้ายลากไปขวา จากขวาลากมาซ้ายนะคะ แล้วเราก็กรีดเนื้อที่อยู่ด้านล่างออกนะคะ เราก็จะได้กลีบที่2นะคะ พอหลังจากนั้นก็เช่นเดิมนะคะ เราลากจากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้าย แล้วเราก็กรีดเนื้อที่อยู่ด้านล่างออกนะคะ เราก็จะได้กลีบที่3ลากจากซ้ายไปขวานะคะ เห็นไหม ลากจากขวาไปซ้าย นะคะ แล้วเราก็กรีดเนื้อที่อยู่ด้านล่างนี้ออกเช่นเดียวกันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ จนรอบนะคะ พอเราทำแบบนี้จนรอบปุ๊บนะคะ เราถึงจะขึ้นชั้นที่2นะคะ เอาชั้นที่1ให้ครบก่อนนะคะ จากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายนะคะ แล้วเราก็กรีดนะคะ เนื้อที่อยู่ด้านล่างออก ซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายนะคะ แล้วเราก็กรีดเนื้อที่อยู่ด้านล่างนี้ออกนะคะ นะคะ กลีบสุดท้ายนะคะ จากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายนะคะ เราก็ต้องกะระยะนะคะ ว่าให้กลีบมันลงพอดีนะคะ รอบนะคะ ชั้นที่1 อันนี้นะคะ พอเราจะขึ้นชั้นที่2ปุ๊บนะคะ เราจะต้องเกลาเนื้อนะคะ เราจะต้องเกลาเนื้อออกก่อนนะคะ เราจึงจะขึ้นชั้นที่2 เกลาเนื้อลบเหลี่ยมนะคะ เกลาเนื้อเพื่อลบเหลี่ยมนะคะ นะคะ เมื่อเราเกลาเสร็จสิ้นนะคะ เราก็จะขึ้นชั้นที่2นะคะ อันนี้ที่เกลาไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือชั้นที่1เรียบร้อยนะคะ คราวนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นชั้นที่2นะคะ ดูต่อนะคะ ชั้นที่2 เวลาเราจะขึ้นชั้นที่2นะคะ เราจะไม่ขึ้นตรงปลายกลีบนะคะ เราจะไม่ขึ้นตรงปลายกลีบ กลีบของชั้นที่2จะอยู่ตรงกลางระหว่างของกลีบชั้นที่1นะคะ แต่เราจะไม่วางใบมีดลงบนปลายกลีบนะคะ เราจะวางขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะวางขึ้นไปเล็กน้อยเราจะไม่วางตรงปลายกลีบนะคะ จากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายแล้วก็เกลาเนื้อออกนะคะ นะคะต่อไปเช่นเดิมนะคะเราจะไม่วางตรงปลายกลีบนะคะเราจะวางขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ จากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายแล้วเราก็ เกลาเนื้อตรงใต้กลีบออกนะคะ ต่อไปค่ะเราจะไม่วางปลายกลีบนะคะเราจะไม่วางตรงปลายกลีบของชั้นที่1นะคะเราจะวางขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ จากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะไปจนทุกกลีบนะคะเมื่อเราครบนะคะชั้นที่1ปุ๊บเราก็จะขึ้นชั้นที่3นะคะ นะคะเราก็จะขึ้นชั้นที่3นะคะพอเราจะขึ้นชั้นที่3เนี่ยก่อนที่จะขึ้นชั้นที่3เช่นเดียวกันนะคะเราจะต้องเกลาก่อนนะคะเราจะขึ้นชั้นที่3เมื่อไหร่เราเกลาก่อนนะคะ เราต้องเกลาเนื้อตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะเวลาจะขึ้นชั้นที่3ก็เช่นเดิมนะคะ ไม่วางที่ปลายกลีบวางขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ เราก็ทำชั้นที่3นะคะ ลากซ้ายไปขวาลากขวาไปซ้ายนะคะ ชั้นที่2จะอยู่ระหว่างกลีบของชั้นที่1ชั้นที่3ก็จะอยู่ระหว่างกลีบของชั้นที่2นะคะ ลากซ้ายไปขวาลากขวาไปซ้ายให้ห่างมาบรรจบกันนะคะ แต่เราเวลาเราวางมีดนะคะเราก็จะไม่วางตรงปลายกลีบของชั้นบนเราวางให้ขยับขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ พอเราทำชั้นที่3ครบปุ๊บนะคะเราก็ขึ้นชั้นที่4ในการขึ้นชั้นที่4เช่นเดิมนะคะเราจะต้องทำยังไงก่อนคะชั้นที่4เช่นเดิมนะคะเราจะต้องเกลานะคะชั้นที่3ครบพอเราจะขึ้นชั้นที่4เราเกลาเลยค่ะ เกลาเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเราก็ทำชั้นที่4นะคะเมื่อชั้นที่4เสร็จเราก็เกลาเหมือนเดิมอีกค่ะ แล้วเราก็ขึ้นชั้นที่5นะคะเราทำแบบนี้ไปนะคะจนถึงสุดท้ายนะคะ เราทำแบบนี้ไปจนถึงสุดท้ายเลยนะคะนะคะอันนี้คือชั้นที่3เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะเหมือนกับที่คุณครูทำนะคะเนี่ยคุณครูก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆด้านล่างก็ทำต่อนะคะจนสุดท้ายนะคะ ที่เราทำนะคะเราก็จะได้ลักษณะดอกข่าที่สำเร็จนะคะก็คือลักษณะดอกข่าแบบนี้นะคะ นะคะ ดอกข่าที่สำเร็จเราจะได้ดอกข่าลักษณะนี้นะคะ ซึ่งดอกข่าลักษณะนี้นะคะ ที่เราทำสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบเพื่อนำไปจัดแจกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะ สอนวิธีการทำดอกข่าลายรวงข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนในรายวิชาแกะสลัก และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ พวกเราทุกคนนะคะสามารถที่จะนำไปศึกษาทั้งก่อนที่จะมาเรียน แล้วก็หลังจากชั่วโมงเรียน เพื่อให้พวกเราทุกคนนะคะ มีความรู้แล้วก็สามารถฝึกฝนตัวเองนะคะ ให้เก่งๆยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับการทำคลิปวิดีโอนะคะ การแกะ ดอกข่าลายรวงข้าวนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ